ศัลยกรรมดึงหน้าชั้นลึก Deep Facelift คุณนก จริยา ดารานักแสดงกับการทำศัลยกรรมครั้งสำคัญ ความมั่นใจครั้งใหม่ ในวัย 59 ปี ด้วยการดึงหน้าชั้นลึก Deep Facelift ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W จากปัญหา ใบหน้าหย่อนคล้อย มีเหนียง กรอบหน้าไม่ชัดจากอายุที่มากขึ้น ทำให้ไม่มั่นใจ ดูมีอายุขาดความสดใส จึงเข้ามาปรึกษากับแพทย์เฉพาะทาง ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W หลังจากรับบริการ เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเป็น 10 ปี สวยขึ้น สดใสขึ้น มั่นใจขึ้น อายุไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป กลับมาสวยแซ่บแบบตัวแม่ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มั่นใจที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W